ใครก่อนดี
อ๋อให้เฮียก่อน
เอาเอาที่บอกได้ เอาที่บอกได้
ครับผมก็ฝาก Survivor ครับตอนนี้ก็ถ่ายทำได้แบบเยอะมากๆแล้วก็น่าจะใกล้เสร็จอีกไม่นานหรือเปล่าหนูเกินครึ่งทางแล้วกันเกินครึ่งทาง
เกินแล้วครับเกินแล้ว
ครับเกินครึ่งทางครับผมแล้วก็ Official Pilot ครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Beat เพิ่งปล่อยไปนะครับผมในใครดูแล้วบ้างใครยังไม่ได้ดูไหมอยากรู้อ่ะยังไม่ดูหรอ
นี่ เอากี่รอบเหรอ
เอากี่รอบ
เอากี่รอบ
ต้องให้ถึงหนึ่งร้อยรอบต่อคน
เกินแล้วแหละครับ
ถึงแล้วเหรอ
ฝากปั่นวิวด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องแปดล้านรอบก็เป็นเรื่องที่เราสองคนตั้งใจทำมากๆนะครับทีมงาน production ทุกอย่างนะครับผมก็จะทำให้ออกมาดีที่สุดใช่ไหมคณิน
ใช่จ้า
ใช่จ้า
สลันครับ <laughs> คุณสรัญญา
ใช่
<laughs> ชอบมาก
สรัญญาคณะ
น่ารักเนาะโอ้ยตื่นเต้นแล้วว่าครับ
โอ้โห เอาความหล่อ pilot เฮียหายเลยสลสรัญญาเนี่ย
โอเคฮะ
<laughs> น่ารักดีครับ
อ่ะ
ครับขอ
นิวอ่ะ
ฝากเพลงด้วยละกันครับ
โอ้
ยังไม่พูดเลยครับ
อ๋อ
หนูอยาก spoil
เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้หูแล้วครับ
อย่า spoil
ใช่ เพราะครับเพราะมากมีเอ่อตอนนี้มีประมาณไปถึงซิงเกิลสี่แล้วด้วยครับ
สิบแปดเพลง
สามอีกไม่นานก็จะปล่อยครับ ส่วนสี่ก็ใกล้จะอัดแล้วครับตื่นเต้นน่าอยากปล่อยแล้วอ่ะรอฟังด้วยนะครับ
อ่าอยากฟังไหมอยากฟังไหมอยากฟังแล้วนะฮะ
อ่าหนูร้องเลย
รอไปก่อนนะครับ <laughs> ยัง spoil ไม่ได้ อะไรนะคะอยาก
อยากเป็นคนแรกที่ฟัง คุณจะฟังก่อนโปรดิวเซอร์อีกเหรอเนี่ย
ไม่ น่าจะเป็นไม่ได้แล้วนะคะเพราะมีคนฟังไปแล้วอ่ะ
อุ้ย
มีหลายคนฟังไปแล้ว
ประโยคบอกเล่า
บอกเฉยๆครับบอกเฉยๆ
โอเคครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับที่มาสร้างโมเมนต์
อ่า